โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบี ชาวบอยแบงค์ชาวลิสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา cast เกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะครับทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งหนึ่งวัน ไม่ใช่สิหนึ่งเดือน หรือเปล่าวะ ขอโทษด้วยนะครับคนดูที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับก็ดูคลิปเก่าๆกันไปก่อนแล้วกันแต่ว่าหลังจากนี้ไม่พูดดีกว่าพูดหลายคลิปแล้ว โอเคคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำอะไรรู้ไหมครับคือวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะมาเกรียนเพื่อนผมแล้วก็เกรียนคนในสตาร์ทาวน์นะครับทุกคนซึ่งจะเกรียนยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยได้ทำ donate ปลอมมานะครับทุกคนแต่ว่ามันจะอ่านแต่เสียงนะผมไม่รู้ว่ามันจะจับได้ตอนไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนอ่านี่นี่อันนี้อ่ะสาธิตอันนี้ก็ได้อ่ะมันจะเป็น donate แบบนี้ นี่คือผม ว่า
I want to have sex with your girlfriend you okay?
เนี่ยผมจะทำอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะมีจุด peak ด้วยนี่ผมเอาทุ่ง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 สาหูมาให้มันดูด้วยนี่มันคือทุ่ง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 
กุ้ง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 ตำบักกุ้งไม่ใส่ปูปลาเรา
นี่
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสาน เกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่า
พึ่งนะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนมีทุ่ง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 ตะบักหุ่งไม่ใส่ปูปลาร่า
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, ero con il mio fottuto.
นี่นะครับทุกคนผมก็จะเอาไปแกล้งคนที่ stream อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเกรียนเพื่อนเราก่อนเลยอันดับแรกผมทำคำพูดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบโอ้หลายหลายคำอยู่หลายคำอยู่นะครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน
A few moments later.
เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ที่ร้านเสื้อผ้านะครับทุกคนก็คือร้านตรงนี้เอ้าทำไมไม่ไม่เจอมันวะอ๋อมันอยู่ในแต่งตัวเดี๋ยวผมรอมันออกมาก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเริ่มด้วยอะไรดีผมเริ่มด้วยดีครับดีกว่าจริงๆมันเริ่มได้เลยทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเห็น ไอ ดี มันไปแล้วนะครับทุกคนใน stream เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันอันแรกเป็นดีครับ
ชอบกางเกงเสื้อตัวไหน
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ
ยังไม่รู้เลยหนูยังหาไม่เจอเลย อันนี้
อ่ะไม่ได้สวยแค่ภายในไงสวยภายนอก
ดีครับ
นี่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 
ดีครับน้องสวัสดีครับ
ดีครับ
มองทะลุเลยดิ
ดีครับ
ดีครับดีครับมันไม่รู้
แต่ตัวนี้น่ารักอะ
มันไม่รู้
ไหนว่าดีครับ
ดีครับ
ชุดนี้แล้วกัน
ยังงงอยู่
ดีครับอะไรวะ
ดีครับอะไรวะ
อีเหี้ยมึงไม่แต่งมาสักทีอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องค่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไปซ้อนกับโดที่โดจริงๆนะทุกคน
ปะ
เดี๋ยวผมเอาอะไรต่อดีอันนี้ดีกว่า
ก็กูจะให้เขาใส่ เป็นไร ถ้าสภาเห็นนะไม่เกี่ยวกับคนนะอยู่มีแก๊งอยู่แก๊งอะไรอะไรเงี้ย
มัน
ถ้ากูเจอมึงที่สวนสัตว์ใหม่กูสัญญา
อืมเหมือนใส่ผิดใช่ไหม ขอแค่เตือนเฉยๆใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรกันใช่ครับ
ต่อหน้าฟ้าว่า กูจะกระทืบมึง
มึงมาดิมึงมามึงมาดิไอ้สัตว์ใครวะ ไหนวะใครโดมาไหน มาดิไอ้เหี้ย กูอยากโดนมากอะ ใครโดนมาวะ
โดไม่ขึ้นจอ โดไม่ขึ้นจอครับ
ไม่ขึ้นจอแป๊บนึงนะหนู
โอเคครับ
หนูขับเป็นไหม
ผมต้องหยุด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 
จุดจุด I want to have sex with your girlfriend you okay?
ไอ้โดเนทมันบั๊กเหรอวะไอ้เหี้ย
พี่เก็บรถ
ใครโดมาอังกฤษอ่ะ ใครโดอังกฤษมา ใน ที เอส ไม่มีเนี่ยใน ที เอส อ่ะผมปิดหูอยู่
พี่มาลีจะมากรุงเทพอีกไหมคะหนูอยากถวายหอยให้พี่
ฮะ ถวายหอยอะไรอ่ะ อะไรวะ
ครับ
เอ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว ไอเสียงมาจากไหนอ่ะ
เอาต่อ
เอ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย รถเน็ตบั๊กเหรอ
พี่ต้าค่ะวันนั้นหนูเจอพี่ที่อาเทนาที่หล่อมากเลย
ครับ ฮะ
เสียดายพี่มีเมียแล้ว
ไม่มีนะ
เอาต่อ
ใครวะไอ้เหี้ย เอ้ยมันมันโดเนทมาได้ยังไงอ่ะ มันไม่ขึ้นจออ่ะ
ดูดิสิพ่อให้ดูหน่อยหนูชอบมากๆเลยครับ
หลอน
มาลี
หลอน หลอน
ไม่ไม่ใช่คิงมันเป็นเสียง donate มันเป็นเสียง donate มาเลยมันมาจากไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ดูต่อไปเดี๋ยวดูต่อไป
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงิน donate มึงไออ้วนตา
หยิบโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์
มันขึ้นได้ไงอย่างนี้มันดูฟรีนี่ ที เอส ไม่มี ที เอส ไม่มีอะไรไม่มีเลยผมไม่ได้เข้า ที เอส เลย
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงิน donate
ผมไม่เข้า ที เอส เลย พ่อมึงอ่ะนึงนะครับทำธุระแบบ
ผมบอกแล้วว่ามันจะรู้เพราะว่ามันไม่ขึ้นแต่ก็ได้สนุกอยู่
กูเป็นแฮกเกอร์ที่จะมาแฮกเงิน donate มึงไออ้วนตา
เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะแป๊บนึงดิ นี่มันบั๊กเหรอวะ
ควยต้าควยต้าควยตาควยต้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 า
ผมบอกแล้วว่า <laughs> คือถ้ามันจับไม่ได้ใช่ป่ะแล้วแล้วถ้ามันแบบถ้าเพื่อนผมมันเบอร์เบอร์อยู่ใช่ป่ะคือมันจะฮากว่านี้เพราะมันมีภาษาอังกฤษเว้ยคือจริงๆอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำแบบเด้งขึ้นจอเลยแบบเอาแบบแบบเนียนๆเลยนะ <laughs> โอเคป่ะอันนี้มันจับได้ง่ายไปเว้ย
Nice.
<laughs> มันทั้งหาเขา
สวัสดีค่ะพี่มาลีหนูคิดถึงพี่นะคะ
อะไรอ่ะแต่เงินไม่เข้า
โอเค
มันมาจากไหนอ่ะ
ผมพักก่อนแล้วกันผมพักไอ้ตาก่อนผมพักไอ้ตาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันรู้ทันนะครับเดี๋ยวผมเอาไปแกล้งพวกไอ้ตั้มพวกใครที่มัน stream อยู่ก่อนดีกว่าเอามันไม่ stream แล้วมีใคร stream ปะไอ้เขือไอ้ตั้มยังอยู่โอเคเดี๋ยวผมไปเกลียนมันก่อนนะ
แล้วทำไมต้องส่งตาได้หรอครับเล่นไปด้วยกันแล้วเหรอ
เพราะว่า ผมมีผมมีไอ้นี่อยู่ไอ้ทุ่ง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 อ่ะแต่ว่าต้องพักก่อนต้องให้มันหายงงก่อนนะครับคนดู
อ่าก็มันไม่มีอะไรทำ ได้เวลาแล้วเนาะ
Nice.
งงมันงงอยู่
เขาน่าจะแก้แล้วหยุดแล้ว
โอเคหยุดแล้ว
เฮียนไหนไอ้สัตว์
เขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว
มันแล้วมาใส่ข้อความมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ยโดเนทแบบไม่ขึ้นจออ่ะ
ผีทำผีทำ
เสียงมาจากไหนอ่ะ ที เอส ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรผมก็ อะไรผมก็ไม่ได้ทำ
เพราะว่าถ้าผมมาเปิดพวกทุ่งทุ่งทุ่งเนี่ยมันจะรู้เลยว่าผมมันเป็นคนแกล้งผมเลยต้องทิ้งระยะนิดนึงแล้วค่อยไปเปิดพวกทุ่งทุ่งตำบักฮุงเฮียอะไรมันฟังนะครับทุกคนแล้วผมมีคลิปหนึ่งที่ฮามากๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้มันดูนะครับ
โอเค
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยแกล้งไอ้ตั้มต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเอาทุ่งทุ่งไปให้ไอ้ตั้มนะ
ไม่เอาได้หมดให้เราเลือก เฮ้ยเฮีย
Tung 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 sahur.
เชื่อ
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
ใจแบบ ใจ ว้าบเลย
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
โอ้ย
Hi,
เพื่อ
seremnya.
สุด ยา
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini.
เออพี่คิงอยา
Tung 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 tung.
โอ้กูปิดเสียงรอแล้วกูกลัวจริงนะเดี๋ยวผีเอาหาอะไรมาหลอกอีก
ไอ้ตาเอาไอ้ตาต่อเลยนะ เดี๋ยวผมเอาไอ้ตาต่อเลย มึงมึงกำลังมีความสุขกับสาวใช่ปะฮะกูถามว่ามึงมีความสุขกับสาวใช่ไหม
พี่น้องกัน
กูถามว่ามึงว่ามึงมึงมีความสุขกับสาวใช่ไหม
ชื่อหวังต่อเป็นน้องหวังปี้ครับ
อ่างั้นมึงเอาหวังตุ้งไปก่อน
โอเค ชื่อเข้ากันดีเนาะ
ใช่
Tung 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 sahur.
เฮ้ยไอ้ เหี้ยไอ้เหี้ยคิงไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้เหี้ย
Yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
เฮ้ยอะไรของ มึงวะ
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
แคทปะเนี่ย
Hi, seremnya.
แคทหรือเปล่าครับ
Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti
ไม่แคร์ครับ อะไรของมึงวะ
บอสแคทหรอ
ไม่ได้แคร์ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับไม่ได้แคร์ครับ
แคทหรือเปล่า
ทุ่งทุ่งทุ่ง
โอเคครับ
ทุ่ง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 โดนทุ่งทุ่งทุ่งเดี๋ยวต่อไปมึงโดนกูยิงตักตักตักเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูคลิปนี้คนดูเดี๋ยวคอยดูคลิปนี้คลิปนี้โคตรผีกูบอกแค่นี้แหละ นี่แหละผีตีสาม อ่ามึงเอาคลิปนี้ไปต่อ อ่ามึงตกใจมึงเอาคลิป
มีมีครับมีแค่มันคนเดียวครับที่มันเอาส่งอันนี้มาไอ้เหี้ย
ไม่ทุกคน
ไอ้เหี้ย
ยิงมาผมสาบานเลย
เฮ้ย
โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
เฮ้ย เฮ้ย
มันสวนเติ้งเติ้งเติ้ง
พูด
ใครล่วงกูดิล่วง
ไอ้รูปหล่อหน่อยพี่ชาย
เอ้า
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึงวะภาพมึงก็กากพอแรงละ
ไอ้เพื่อนกูออกเกมนะ เอ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่ทำลายไหลไม่ทำลายไหล
ไอ้สามเลยไอ้เหี้ยแม่งเมล็ดทานตะวันกินคอไอ้เหี้ย กินอยู่ไอ้เหี้ย เจอไอ้เหี้ยอะไรนั่นไม่รู้ไอ้เหี้ย
สมัย Free Fire คนดูยังรู้อ่ะ
ไอ้สัตว์ยึดแม่เกือบสำลึก
กวนตีนแล้วได้ตีนใช่ไหมแต่ถ้าแบบเผลอไปกวนใจแล้วนี่ได้ใจไหม
ใช่
ได้ได้ใจ
ได้ น่ะน่ะไอ้เหี้ย อะไรอีกวะ
สัตว์ในตำนานจากภาคอีสานเกิด
ไอ้อะไรของมึงเนี่ย
โดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหิน
ไอ้เหี้ย
แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณหากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะมันจะไล่ล่าคุณ
เอาเอาไอ้เหี้ย กูเริ่มฉุนแล้วนะไอ้สัตว์กูบอกว่าเหี้ยกูไม่เคยทำกับมึงแบบนี้นะเพื่อสาวแม่งดูอยู่นะ
โอ้ยเหงื่อออกก็ดูเหงื่อออกทั้งตัวเลยมึงเจอกุ้ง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 ตะบะคุงไม่ใส่ปลาร้า เดี๋ยวผมให้มันเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไอ้ตั้มอยู่กับสาวเดี๋ยวผมเอาเอากุ้งให้แม่งก่อนไปดิอยู่กับสาวเหรอดีแหละมันเป็นเสียงไรตั้มอ่ะผม
จริงก็ได้ครับเฮ้ย
กุ้งไม่ใส่ปูปลาแล้ว
เป็นสัตว์ในตำนานจากภาคอีสานเกิดจากกุ้งตายท้องกลมโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ใกล้ครกหินหากเจอมันจงยื่น
เดี๋ยวเปิดเสียงให้เนี่ย
เออ
ปลาร้าให้แล้วมันจะไว้ชีวิตคุณหากคุณไม่มีก็จงวิ่งสุดชีวิตเพราะมัน
ได้เดี๋ยวกูไม่ได้ทำผีมาเฉยอีดอกแก้ว ได้งั้นไปก่อนนี้ไปก่อนเดี๋ยวกูเอาเอาเพื่อนกูไปยิงตักตักตักก่อน
พ่อจริงครับเฮ้ย
ไม่โทษทีผมผมยิงมาผมสาบานเลยไม่ได้โตแหลงไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
ไอ
มันสวนเติ้งเติ้งเติ้งใครล่วงกูดิล่วง
สมัยเล่นฟีฟาย
โอ้โหเกมมึงนี่แม่งมีอะไรสมดุลนึงวะภาพมึงก็กากพอแรง
โอ้โอ้คลิปนี้ฮาจริงทุกคนโอ้เหงื่อเต็มเลยทุกคนโอ้ด้วยเหงื่อเต็มเลยอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเนี่ยก็มาดูเพื่อนผมได้นะครับก็ stream ทุกวันนะครับไม่รู้หรอกก็แล้วแต่อารมณ์มาแหละวันเว้นสองวันบ้างวันหนึ่งโกหกคนดูบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังดีที่เพื่อนผมเนี่ยมา stream นะครับทุกคนก็ไปดูได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมไม่ว่าจะเป็นคนในสตาร์ทาวตั้มหรือใครก็น่าจะ stream ทุกวันนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้บ่อยๆนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ